น้องแพร ณัฏฐธิดา ประกาศข่าวดีหลังแต่งงานชีวิตสมบูรณ์แบบแล้วเลยค่ะ เข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงเด็กที่หลายคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับสาวแพร ณัฏฐธิดา ดำรงวิเศษพาณิชย์ กับแฟนหนุ่มอย่างตั้มณัฐกรกลิ่นสุวรรณถือฤกษ์งามยามดีเข้าพิธีหมั้นและรดน้ำสังณบ้านบางบอนซึ่งเป็นเรือนหอของทั้งคู่นั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาโดยงานแต่งนั้นก็เต็มไปด้วยความโรแมนติกและความอบอุ่นสุดๆไปเลย จัดขึ้นณบ้านบางบอน โดยในช่วงเช้านั้นเป็นพิธีสงฆ์บ่าวสาวอยู่ในชุดไทยสวยสง่า สีเทาอมฟ้าจากแบรนด์ดังค่ะ ร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลต่อมาในวันที่ 7 มีนาคม เจ้าบ่าวเลยขอทำตามความฝันของเจ้าสาวกับการแต่งงานที่ริมทะเล ให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาละค่ะ ด้วยการเนรมิตบีชฟรอนต์โรงแรมดัง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนี้สาวแพรได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมแล้วเลยค่ะ พร้อมทั้งโชว์ใบทะเบียนสมรส โดยระบุแคปชั่นว่า 05.06.2020 ฤกษ์งามยามดี ขอฝากตัวเป็นสมาชิกใหม่อีกคนนะคะ แม่ก็ถือว่าการแต่งงานในครั้งนี้ทั้งคู่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว จะขาดก็มีแต่เบบีตัวน้อยๆเท่านั้นแหละค่ะ งานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าทั้งคู่จะมาประกาศข่าวดีให้ได้ฟังกันอีกตอนไหนค่ะ